โบกมือด้วย
ได้
เรียกยายสิ
ยา
อ่ามีคาราโอเกะด้วยน้องยาหยี ใจ
เ
ใส่ใจ ได้ดีอยู่
บอย
ยังมีฉันอยู่ อ่าพูด เออ เออ ขนมเยอะจัง ขนมใครลูก ขนมใคร ของหยีใช่ไหม ไหม น่ะ เปื้อนไหมมืออะ ไหน ไหน อืมสั่งออกมาฟุด ฟุดออกมา